สุขภาพดีเข้าถึงได้
นอกจากวันที่ 13 เมษายน จะเป็นวันเริ่มต้นของเทศกาลสงกรานต์แล้วนะคะ ยังเป็นวันผู้สูงอายุด้วย ซึ่งเป็นวันของคนสำคัญที่เราจะต้องรักและใส่ใจทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจค่ะ ซึ่งท่านจะมีสุขภาพจิตดีได้ เราก็ต้องมอบ 5 สิ่งนี้ให้แก่ท่านค่ะ 1. คือความรักทั้งการกระทำและคำพูดนะคะ 2. คือความเข้าใจ คือเข้าใจทั้งวัยและสภาพร่างกายที่เสื่อมลงไป 3. คือการสัมผัสเพื่อถ่ายทอดความรักค่ะ 4. คือการให้เวลานะคะ 5. คือโอกาสได้ทำในกิจกรรมที่ท่านชอบค่ะ อย่าลืมนะคะ มอบ 5 สิ่งนี้ให้กับผู้สูงอายุทุกวัน เพื่อให้ท่านสุขภาพจิตดี เพราะสุขภาพดีเข้าถึงได้ค่ะ
ร่วมแบ่งปันสุขภาพดีโดย GSK